เออที่ผ่านก็เผื่อก็โดนเหี้ยปุ่มกู
SPG_Thailand ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
เบก้า
คลิปนี้ขอแค่คนละหนึ่งไลค์กับหนึ่ง Subscribe ก็พอแล้วครับ
มี มึงยังมึงยังจะไปอยู่ เหี้ยเอ้ยกระตุกนั่นไงกูว่าละ แม่งเอ้ย หัวถ้าตอนที่กูเล่นเกมทุกทีเป็นเหี้ยกันแม่งเป็นห่ากันวะ นะป้องปืนนะป้องปืน มันอยู่ที่ไหม ไม่มีสมองว่ะสักที เออที่ผ่านก็เผื่อก็โดนเหี้ยปุ่มกู
SPG_Thailand ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ